ครับแม่ ไปรายงานตัวแล้วครับ ผมกำลังจะขับรถไปประจำพื้นที่ครับ ครับแม่ ยาของกินน่ะขนมาเยอะเลยครับ ที่นั่นคงไม่มีอะไรอะครับ อยู่ได้ครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ครับแม่ เดี๋ยวถึงแล้วผมโทรหานะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล เออ กูขับรถอยู่เนี่ย แม่งกันดารชิบหายเลยดูสิ กูกลัวจะมืดก่อน รายงานตัวเสร็จกูก็รีบกลับมาเลยเนี่ย กูอยากไปซะที่ไหนแล้ว งานเนี่ยเดี๋ยวนี้หายากจะตาย ทำทำไปก่อนนะวะ เออ บ้านป่าบ้านดอย ไรก็ไม่มี เน็ตก็ไม่มี ไฟก็ไม่มี โอ้ย กูอะอดเล่น เฟซบุ๊ก เลย เฮ้ย เมื่อคืนน่ะ น้องแอ๋วอะแหลมเลย แม่งร้องเพลงเพราะด้วย แต่เมื่อเมาแย่งไมค์กูหมดเลยกูอดร้องเลย <laughs> เอ้ย แม่งสัตว์เอ้ย ดูดิ กันดารหายเลย เนี่ย เดี๋ยวพวกนี้นะ มันเจอมันก็ อืม สวัสดีครับ คุณประหลัด <laughs> พวกชาวเขาชาวดอย เหม็นสาบสกปรกว่ะ โอ้ย กูจะอยู่ได้ไหมเนี่ย จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เว้ย <laughs> พวกนี้นะเว้ย ไว้กูได้เลื่อนขั้นเมื่อไหร่นะ กูจะจับแม่งมาเป็นแรงงานซะให้หมดเลย <laughs> เออ โอเคเพื่อน เฮ้ย เมียโทรมาว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปในเมืองอ่ะ ไปเกตด้วยกันอีกเว้ย โอเค แค่นี้ก่อนนะ จ้า ที่รักพี่เอง อืม ร้อนมากเลยอ่ะ กันดารด้วย โอ้โห อ๋อ พี่ไม่ลืมหรอกจ้ะ After Sun ครีมกันแดด ครีมทาผิวโลชั่นต่างๆ พี่จัดการไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ อืม ถุงยางพี่ก็มาด้วย อืม พี่ล้อเล่น พี่ไม่นอกใจที่รักหรอกจ้า บ้านป่าบ้านดอยอ่ะ สาวที่เนี่ยพี่ไม่สนใจหรอก เหม็นสาบจะตายชาวเขาชาวดอยนะ คิดถึงนะจ๊ะที่รัก แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจ้า เฮ้ย อะไรวะ โถ่เอ้ย ยางแตกโอ้ย หือ สวยชิบหายเลย เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มี โอ้ทำไงดี เจ๋งเว้ย
ยังกา ยังเบลา เนตือเล่าเล่าเปล่าเฮาเดาตา
เฮ้ย
โอ้เป็นไง เราอยากใจกัน
ครับผู้เฒ่า
เออ
เออแถวนี้มี อู่ไหมครับ
อูไม่มี มีกะกะอู อูไม่มี แล้วของหมู่บ้านสเปน
แล้วหมู่บ้านอยู่ไกลไหมครับผู้เฒ่า
นี่มันไหน
นี่ไหน
มันเลยท่านได้เอามาเป่าเจ้าผม
แล้วรถผมนี่แหละผู้เฒ่า
เออไว้ไว้นี่นะ
อ้าวไม่หายเหรอครับ
ผมได้ไม่มีขโมยมีกระเสือสมัยจีอย่างเดียวมัน มันใจก็รับไปแล้ว
ไม่ตลกเลยผู้เฒ่าโอ้
เดี๋ยวเลยมั้ยไปเรียนที่เขาลากไปหมู่บ้าน
ล้อเล่นเรื่อยเลย
เออ
ไปไปก็ไปมาเดี๋ยวผมเก็บของกันนะครับ ไปแล้วครับ
ไปเลย
ครับ ไกลไหมเนี่ย
ไกล คนเราเรียนในป่าไม่อาหารแค่นี้ไม่อาหารในเมืองเราไม่ได้แต่งอะไรเดี๋ยวอะไรหามาจากป่าไฟและสัตว์ที่
อันนี้เป็นสมุนไพรบรมกาลี ได้ลองชิมดู
อืม อืม กินกินกิน กินก่อนดีกว่า เสียงอะไรวะ คงไม่ใช่ผู้เฒ่าละไง ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เออ เอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย นี่กูเองหรือวะเนี่ย น่ากลัวกว่าผีอีกวะเนี่ย ผีไม่มีจริงในโลก ไม่ต้องกลัว เสียงอะไรวะ ผีไม่มีในโลกหรอก ไม่ต้องกลัว ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ปะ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 ผีผี ผู้เฒ่าผู้เฒ่าช่วยด้วยเอ้าผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
ไปคนละไม่เจ็บ
นะครับ
ของหมู่บ้านหมดเลย ไม่ใช่ผี
ในหมู่บ้าน
คนประหลาดไม่ผีกว่า
<laughs> คุณประหลัดกลัวผี
คนประหลาดพอที่ไปปักของไหนประหลาดไปไหม
ไปไปไปด้วยครับ
ไป
ไปด้วยครับ ผู้เฒ่า
เออ
ตะกี้นั่นไม่ใช่ผีจริงๆเหรอ
เออไม่ใช่จริงๆผมมันปกติเหมือนเรา
เขาเป็นอะไรอะครับ
ขอป่วยไม่จ่องขึ้นเป็นร่างพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมืองนะหมอหายหมอมีบัตร เรารู้อาญาผมไทยมาเกิดแต่มามาเกิด ถูกจับไม่ช่วยเล็กขนาดนั้นคงจะใจนั้นเรานี่นี่นักขนาดนั้น
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองเหรอครับ
เออแบบนี้แหละ
น่าสงสารเหมือนกันนะครับ
เออ
แค่ไม่มีบัตรก็เสียสิทธิ์ต่างๆมากมาย
ใช่แล้ว เออที่สุดอย่างนั้น
บ้านแล้วผู้เฒ่า
อะไร ละ
เดี๋ยวเข้าไปถึงเนี่ย
เราอย่าไปดูพลังคนตาพลังเจ็บ
เชิญครับครับเชิญครับอะไรครับ
ครับ
เชิญไปกินน้ำครับ
ได้ยินว่ารถไปลาบยาระเบิดที่กับป่าใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ นี่ผมยังเครียดอยู่เลยนะเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ
ปลามันต้องเป็นห่วงนะปลาครับ ผมมีเครื่องมือพุ่งผมไปแปลงให้นะครับ
แล้วครับมีที่นอนหรือยังครับ ถ้าบ่มีเดี๋ยวไปรับบ้านบ้านผมก็ได้นะครับ
อ๋อ ผมนอนบ้านผู้เฒ่าแล้วครับ
ในจะเรียน
เอ๊ะทำไมพวกเราถึงมาอยู่ในป่าไกลความเจริญขนาดนี้ล่ะครับ
ถ้าเดิมก็อยู่เมืองจีนก็มีสงครามสงครามเกิดขึ้นแล้วมงก็ได้แยกย้ายกันหนีหนีเข้ามาเมืองลาวแล้วก็เวียดนามแล้วก็เข้ามาไทย ก็เลยขึ้นมาอยู่ตันดอยเนาะอยู่ความความสงบของมงแล้วก็กลัวพี่น้องคนเมืองจะทลายกัน
เอ๊ะ ทำไมต้องกลัวคนในเมืองด้วยล่ะครับ
ตอนแรกที่พวกเราเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆ บัตรก็ไม่มี จึงถูกเรียกว่าคนต่างด้าว หรือเรียกว่าแมว พวกเราไม่มีบัตรทำอะไรก็ผิดกฎหมาย ปลูก ผักเลี้ยงสัตว์อะไรก็ถูกคนในเมืองยึด และเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ข่มขู่ว่าจะจับเอาไปขังในคุก พวกเราจึงพยายามหนี เข้าไปในป่าลึก เพื่อไม่ให้คนในเมืองเข้ามาทำร้ายเรา
อ๋อ เหรอครับ
นอกจากนี้นะครับ พี่น้องของพวกเราที่เข้ามาช่วงแรกๆถูกทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขู่เด็กสาวก็ถูกจับไปขายตัว เด็กชายก็ถูกจับไปเป็นแรงงาน พวกเราจึงมาอยู่ในป่านี่นะครับ
เวลาที่เราจะไปไหนก็ถูกขู่เรียกเพราะว่า พวกเราไม่มีบัตร
เดี๋ยวนี้ มีคนในเมือง เข้ามาหลอกเด็กหนุ่มสาวเข้าไปขายตัวบางคนก็พาไปขายตัว บางคนก็ถูกพาไปทำงานเยี่ยงทาสเราจะกลัวคนในเมืองมาก
เดี๋ยวนี้เนี่ยปลาร้านะคนในเมืองเข้ามา เข้ามาใส่ร้ายมาเฮาอ่ะทำไรป่า
อืม
ทำไรป่าเผาป่าอีหนอแต่แต่เฮาไม่ได้ทำเลย
อืม
อย่างไม้นี่เนาะหลัวเนี่ยอย่างสมมติหลัวนี่เนาะเฮาใช้แค่ขวานตัดเนาะ
ครับ
เป็นบ้านเฮาก็ตัดเฉพาะจำเป็นอย่างบ้านเนี่ยเฮาก็ตัดไม้มาจำเป็นเฮาไม่ได้ตัดขว้างเลย อย่างคนในเมืองเนี่ย เขาเลื่อยโยนเนาะ เลื่อยไม้อ่ะ
ครับ
อย่างที่เขาว่าไล่เรื่องรอยเผาป่าอีเนาะมันมีเลยอะ เขาทำเพื่อหมุนเวียนเนาะรักษาหน้าดินไว้
เอ่อ
เขาก็เลยอยู่ในป่านี่นะได้ได้ถึงเดี๋ยวนี้
แต่เรื่องยาบ้าเนี่ยเนาะไปว่าคนดอย เป็นคนที่ขายยาบ้า มากับมันเป็นความจริง มีพ่องกับมีไหลเนาะ จะไปว่าหมอเฮาเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ เป็นไปไม่ได้ครับขณะความมั่นคงของเราน่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ เจ้าก็ห้ามเอา
แต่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 
คนเราเนี่ยผิดว่าในฮิปปี้เนี่ย
ผีเผลอมีที่ไหนกันผู้เฒ่า เรื่องไร้สาระเนาะจริงไหมผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่ไหนผมกลัวผู้เฒ่าออกมา ผู้เฒ่าอยู่ไหนเนี่ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่ไหน ที่ไหนเนี่ย
เอ่อโปเลิกก็จะแต่ผู้นี่เมตามือตาคือ แต่ผู้โอมือโปคือโอสกิโอสกอตลือคือ ที่ซาปกเพียวสกอมาสกอโอคูโอพอ ที่ซาปตามาตาพิตามาแล้วก็จะแต่คือคือทอบาทอ
จันไอ้ มุ้งจางยี่จันเขาให้ปุ่นห้ามที่นอให้หน่อยตุ
Agade ko tiga pone bijo thole mangana adi ma be omeni jona adi ma yo sanga agade ko titu pone bijo thole ma.
เอ้เที่ยวกันเลยมอไปเลย อันนี้ให้เกิดเช่เลยบ้าตีเวียกัสว่าสภาจะดูแลบ้าขันเตละมากุขันในวิจอยาฮะ ไทยชนเชมาแล้วนี่เกลาเชบ้าตีวิจอยาละมากุนี่แหละ
Thầu bê yo kia cho cho cái bao cho cho nhiều kia đâu còn lỡ bao cho cho cái ở mua chua tỏ tên hạt pha hạ giống cho nó qua cho có cho tin hình đỡ mua cái cá nhỏ giống thì chỉ cú xa thì cho tin hình đỡ lúc xe luôn truyền chạy tới lượt ta lỡ giờ lỡ chỉ tôn trò lỡ cho cứ tin hình trả nhau.
หาบนี่มาป้ายสิอ่ะ จะมักไปจอยนี่
ta sợ với tay ya và đi xả đi xả lo chữ ra ăn lừa đấyแต่อยากติดติดแต่อยากปาทำลูกค้านะ
Cú nó mu bỏ từ nhỏ chùa nhau đàn trong mà cú cú sai yon gì lu cha nữ ôi từ tin hàng tiệt chỉ họ tiệt ua cho bé lu tết chờ non của trong yo nữ niệm nữ gì ua chỉ trong xứ mà cú cú sai gì lu cú cú cho là tu phải trong nó yo ua cú nhỏ.
อีจันอ่าเรียกมุ่งจางเซตาไม่หอตองคุณสิเปียโตโซอีจันอ่ะ สามเจียบงคุณสิเปียโตโซโทเซ ไม่ ตะปงหลางจางหาเตาเซ ไฮเร็วโทษเตปนจินเทงเต็นเตเป็ดจ้วยโตโซ ป่าบงจางเยี่ยมฮิวตุเมียนเนี่ยไอเลยห้างฮานอ บงจางเมียนเนี่ยอยู่เยี่ยมเนี่ยตองเซห้างฮานอเยี่ยมเตฮิวตุบุญเนี่ยบงเมียนเนี่ยไอเลยห้างฮานอ
Yo yo yo. Cú xa thì giờ yo mua cho cái kia cái cái bao nè.
Yuav tsum muaj kev qhia kiag tias khuab tiv tes peb no yog yuav muaj peb yam, yog ib neeg hav zoov, ob ces neeg nram nroog, peb ces hav zoov thiaj li ua rau peb cov neeg nyob mus ib xis.
ปลาคมสัน เตอรอหลังรอเป็นยอตอนนอเทียชอ ยอตะกอเจเจียลีเนอะ
Lo lo lo
รอตอนนั้นรอตอนนั้นปลา
Nó sẽ đưa lên nó.
Nó
Nó rộn cho bé hổ đây nó.
เออถ้าสุดสมุไปกี่ตรงว่าสิฮะปลาเออโนลิกาลากาเฮติลาสองไปกี่ตรงว่าสิเออเอาบุญจ้า
ปลาโนสิญญามาล่ะเฮก็เดืออากเดือเลย เฮก็เฮพอสอสุมพอสุมก็ละไม่เดเฮตานาโอเยเยมือเบจอชัวหาเฮเดือมาลาเดยานี่เฮเดือละดานี่ยจุละเมอยู่กว่านะ เฮตานาอาดิมาพู ชัวหาเดจอเบียวเนทียกันนี่ มือมาจิญานี่อาดิมาจุกาเตละดาเนจุละเมเด เนยมพายฮอเดกาอาดิมาเฮมอเฮอายุงาเลโนเนโมโลโฮโลแต่เม
呃，有电能呢，有啥个我都用只要点有目前的 technology 了，把有个有都用有主张的还用还做鸟，哎，我的朋友跟路个是的了，只把呃一找个的还用还做嘛，那里我就被一叫呃一个电能站那个是的都贴到用的我也不加头。
เอ่อปลากบาฮะโซโลจิโพคอโพแล้วก็จอแต่ปู ดิสก็จอแต่ตาสิญานาเป โกมือโอคืออบาอบา ดิสตา เวทออาทอคือบาลอบาจาดิสโกมือโอคือแล้วก็จอแต่ปุย มือมือคือคือเด็ก
ผมเข้าใจแล้วครับ การศึกษาที่ผมว่าเรียนมาสูงนั้นนะครับ ผมไม่สามารถนำมาใช้ในสถานที่แห่งนี้ได้เลย ผมเปรียบเหมือนเด็กน้อย ที่ด้อยความรู้จริงๆแต่สิ่งที่ผมได้ยินวันนี้นะครับ ผมสัญญาว่า ผมจะนำไปปฏิบัติครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
บุญจ้าบุญจ้า
ดับลือดับลือดับลือ
จอจอ
ก็กันเนี่ย
ประหลาบครับ ประหลาบครับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหายไปไหนมา
เออไปไปไหนอ่ะ
ผม เราพลัดหลงกันได้ยังไง
โอ้ ไปบ้าน
ตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน
ตรงนี้
แล้วแล้วผมไปที่ไหนมาเนี่ย
เออบอกว่าไปที่ไหนมันก็ไปไป ไปหน่อยแล้วไปบ้านไป
ครับครับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าครับ นอกจากห้ามผิวปากในป่าแล้วเนี่ย มีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างครับ วิธีเคารพเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยต้องทำยังไงครับ แล้ววันหลังเนี่ยผู้เฒ่าช่วยสอนวิธีการท่องป่าเที่ยวป่าหน่อยได้ไหมครับเอ่อแล้วมีอะไรอีกไหมครับ ที่ผู้เฒ่าพอจะแนะนำผมได้ครับ ตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับ
นะครับคุณปลัดครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาช่วย ถ้าหากไม่มีทุกคนผมคงแย่แน่เลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย ผมต้องขอขอบคุณผู้เฒ่ามากๆเลยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ผมขอสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่ปลัดให้เต็มความสามารถ จะช่วยปกป้องสิทธิ
ครับ ครับ
และสืบสานภูมิปัญญาของชนเผ่า
ครับ
ให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน และก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติครับ
ครับ
ลาก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วเจ๊น้อย
บ๊ายบาย
ไปไปไปด้วยกันไหมไป
เออ这这，啊这这这，把这个，这这，嗯，喂喂喂，把这把这，
ท่านปลัดครับ
喂喂喂。
ปลัดรอเดี๋ยวนะครับ
อ่ะมีอะไรเสียน้อย
ท่านปลัดมาแล้วครับ
ท่านประหลัดคะ
อ๋อโอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
คนชั้นสูง
พร้อมแล้วไปเลย
เกิดแดนไทยไม่มีสิทธิสัญชาติ เพ เป็นคนดอยเขาว่านี่มันพม่า จะขึ้นอำเภอที่ไรก็ถูกกล่าวหา หน้าตาอย่างเนี้ยพม่าแน่นอน จะพูดกี่ทีก็โดนหัวเราะเยาะใส่ พูดก็ไม่ช้าไม่ช้าแล้วผิดหรือไร แล้วภาษาดอยคุณลาและพูดเป็นไหม อย่ามัวแต่ไป เยาะเย้ยดูถูก คนดอยคนไทย คนดอยก็เป็นคนไทย จะยากดีมีจนอย่างไร บนดอยก็แผ่นดินไทย จะไปทางไหนทุกทีก็โดนตั้งด่าน พูดแต่ละคำไอ้ห่ามึงจะไปไหนวะ พอนั่งบีเอ็มวอลโว่และดูโก้ใหญ่ คำพูดเปลี่ยนไปสวัสดีครับเจ้านายไปไหนครับ เดี๋ยวนี้โลกร้อนสังคมสะท้อนกันใหญ่ เป็นเพราะต้นไม้ทุกคนดอยตัดทิ้งไป